สาดแสงเดือนสองดาวแสงดวงไม่ห่วงหา ส่องแสงกลาวสีดาวเป็นสีแดงอันแกล่งกล้า
พบกับความเปลี่ยนแปลงโฉมใหม่ของตะวันแดงสาแสงเดือน มหาซนณเชียงราย รอต้อนรับคอเพลงเพื่อชีวิตทุกท่าน พร้อมกับอาหารอร่อยหลากหลายเมนู และความบันเทิงเต็มรูปแบบ ท่ามกลางบรรยากาศเป็นกันเอง ที่จัดมาทั้งแสงสีเสียงสุดล้ำ และโชว์พิเศษยิ่งใหญ่อลังการ บรรยากาศชิลๆในเวลาพลบค่ำเฮกล่อมด้วยเสียงเพลง จากวงอะคูสติกเต็มวง สัมผัสโชว์วัฒนธรรมสี่ภาคตระการตา เฮฮาสนุกคลื้นเคลงกับก๊อปปี้โชว์มาสนุกสุดๆ กับวงดนตรีสองวงดัง ครบทุกแนวเพลง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อชีวิต ลูกทุ่ง สตริง สากล จนถึงหมอลำ และคำเมือง ที่ร้อยเรียงขยับจังหวะ สู่ความสนุกสุดเหวี่ยง ยังไม่ขาดตอน แถมด้วยแดนเซอร์สาวสวย และดีเจสุดฮิต ที่จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาให้ความบันเทิงกับทุกๆท่านในทุกค่ำคืน สนใจมาร่วมสนุกกับเราได้ทุกวัน โทร 0818851131 เที่ยวแบบไฮโซ แต่ราคา low cost แล้วพบกันที่ร้านตะวันแดงสาแสงเดือน มหาซนณเชียงราย บริเวณย่านสันป่าก่อ